ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับถอนเงินในแอป Go Daily ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่จำนวนนะครับห้าสิบ บาทเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้นะครับไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นแอปนี้นะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอ แล้วก็การทำภารกิจรายวันนะครับสำหรับการหาเหรียญของแอป Go Daily ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นใหม่นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ สามหมื่น เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็การอ่านข่าวนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกที่ข่าวไหนข่าวหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นข่าวนี้ละกันนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆต้องทำให้ตัวขีดสีแดงตรงนี้นะครับล้อมรอบตัวกล่องของขวัญข้างในนี้นะครับ ถ้ามันเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญตัวนี้มานะครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ไปส่วนของการดูวิดีโอกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ต้องทำให้ขีดสีแดงนะครับล้อมรอบตัวหีบสมบัติไม่ใช่นะครับ หีบกล่องของขวัญนะครับ ที่อยู่ข้างในนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอเหมือน TikTok เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็การหาเหรียญแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนๆกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกการเช็คอินนะครับ การอ่านข่าวนะครับ อ่านข่าวหนึ่งบทความนะครับ ก็จะได้รับประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ สามพัน เหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนได้รับเหรียญแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอโฆษณาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนรอก่อนแป๊บนึงนะครับ กดออกได้เลยนะครับ ก็จะได้รับมาแล้วนะครับ สามพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจรายวันนะครับ วันแรกนะครับ ดูวิดีโอนะครับ เพื่อรับเหรียญนะครับ ได้รับ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เหรียญนะครับ ต้องดู สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ รับรางวัลนะครับ อ่านข่าวนะครับ แจ้งเตือน หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็จะได้รับ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สามนะครับ รับรางวัลนะครับ ข่าวจากข้อความแจ้งเตือนนะครับ สาม ครั้งนะครับ ก็จะได้รับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ สี่นะครับก็จะเป็นอ่านสามบทความเพื่อรับ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจที่หกนะครับก็จะเป็น ไม่ใช่นะครับภารกิจที่ห้าครับ อ่านหกบทความนะครับเพื่อรับ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่านบทความนะครับสิบเรื่องนะไม่ใช่นะครับสิบบทนะครับ เพื่อรับนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับแชร์ไปยังไลน์นะครับก็จะได้รับ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ วันแรกก็จะได้รับ ห้าพัน เหรียญนะครับ วันที่สองก็จะได้รับ แปดพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจไม่ใช่นะครับวันที่สามก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น เหรียญเลยนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับ วันที่เจ็ดนะครับได้รับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจเหรียญนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เข้านานนิดนึงนะครับ แล้วก็ภารกิจเหรียญตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนการเล่นเกมนะครับ เพื่อรับเหรียญนะครับ แต่ละเกมนะครับ ก็จะได้รับเหรียญแตกต่างกันนะครับ บางเกมก็จะได้รับ ยี่สิบสอง ล้านเหรียญต่อเกมนะครับ แล้วก็จะมีพวกภารกิจ ที่มันไม่เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ บางอันนะครับ ก็จะมีการเติมเข้าไปด้วยนะครับสำหรับการเล่นเกมเพื่อรับเหรียญนะครับ ตรงภารกิจเหรียญนะครับ แล้วก็ใครจะถอนนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างบนตรงรูปเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการถอนของเขานะครับ ถอนขั้นต่ำก็จะเป็น ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นจำนวนพิเศษนะครับ ใช้เหรียญ ห้า ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย บาท ใช้เหรียญ สิบ ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สองร้อย บาทนะครับ ใช้เหรียญ ยี่สิบ ล้านนะครับ การถอนนะครับสามารถถอนได้แค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ หนึ่งนะครับก็จะเป็น True Money Wallet นะครับ สอง ก็จะเป็นนะครับเติมเงินมือถือนะครับ พวก สี่ ตัวนี้นะครับไม่สามารถถอนได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมนะครับสี่ตัวนี้นะครับ ถึงถอนไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมาถอนตัว ห้าสิบ บาทตัวนี้เลยนะครับ เข้า True Money Wallet นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับ ให้เพื่อนใส่เบอร์บัญชี Wallet ของเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนใส่เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดยืนยันการแลกรับได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งที่นะครับ ก็กด ยืนยันการแลกรับอีกหนึ่งทีเลยนะครับ ก็ แลกสำเร็จแล้วนะครับ การแลกนะครับ ก็จะถึงภายในหนึ่งวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประวัติของการแลกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแลกรับสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแลกรับสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ ถ้าใครสมัครใหม่เลยนะครับ ก็สามารถรับเงิน หนึ่ง บาทจากแอปนี้เลยนะครับ ไปเลยฟรีๆเลยนะครับ ถ้าใครเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ สามหมื่น เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ